โอ้โห เป็นห้องลับเหรอ ไปเลย
เข้ามาก็มี bathtub เลยอะมีเด็กกระโดดเข้าไปใน bathtub ก่อนเพื่อนเลย
สนุกไหมคะ
ไม่น่ากลัวเลยนะ
กี่รอบแล้วคะเนี่ย
สองสามรอบสวัสดีค่ะวัน
นี้เราอยู่ที่
เราอยู่ที่โรงแรม
ฮิลตันหัวหิน เรามาตรงฮาโลวีนพอดีเลย เป็นพ่อมดน้อยกับแม่มดน้อยใช่ไหม เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเรามาทำอะไรกันบ้างในวันนี้เนาะ เรากำลังรอห้องอยู่
เอาหมวกของตัวเองไปด้วย
<laughs>
อันนี้
โอเค
พี่ของหมวกตัวเอง
ตามมาเลยนะคะ เราไปดูห้องกัน
มีพริกกระพริกด้วย เอาไว้ใส่ขนม
ใช่
ตอนนี้เราก็อยู่ใน club lounge แล้วนะคะ ที่นี่ก็จะมีขนม แล้วก็ มีน้ำนะ ดูซิ มีขนม มีตู้น้ำนะคะ อันนี้ก็จะเป็นวิวจาก club lounge นะคะ เป็นล็อบบี้แล้วก็สระว่ายน้ำนะ ข้างๆนี้ก็จะเป็น Kids' Club อยู่ตรงทางนี้เลย ถ้าลงจาก club lounge ชั้น M เดินลงบันไดไปได้ ก็จะถึง Kids' Club เลย เด็กๆกำลังเดินลงไปเล่นแล้วนะคะ วันนี้ขออนุญาตไป พักผ่อนดื่มน้ำที่ club lounge ก่อนนะ นอกจากชากาแฟ soft drink ที่ให้กดเองได้นะคะ ก็สามารถสั่ง ไอซ์โกโก้ได้เพิ่มด้วย แล้วก็นี่ขนม มานี้ น่ากินมากเลย ขอตัวไปกินก่อนนะคะ
ที่ห้องเด็กโรงแรมฮิลตันใช่ไหม ในนี้มีอะไรคะเนี่ย โอ้โห เป็นห้องลับเหรอ มีที่ให้ปีนใช่ไหม มีสไลเดอร์ด้วยป๊าป๊าเห็นเป็นสไลเดอร์มาให้ดูหน่อยได้ไหม ไหนไปดูสไลเดอร์มาให้ดูหน่อยได้ไหมคะ อ่ะ สไลเดอร์อยู่ทางนี้ ตอนไหนว่าจะไปสไลเดอร์ไง
เดี๋ยวมาค่ะ
โอ้โห โอ้โห
อันนี้เป็นเตียงข้างบนเป็นเตียง ทางลงไปไว้ตรงนู้น
มาเลย ทำไมอ่ะ ทำไมอ่ะกลัวเหรอ ป๊าไปด้วยไหม อ่ะเจ๊ไป อ่ะเจ๊ไปดิ เจ๊ไปเจ๊ไปไปเลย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  <laughs> ขวาเลยไปทางขวาเลยทางขวาเลยเออใช่เข้าไปเลย เข้าไปเลย ว้าวเขาให้เอาปากกาไปเขียนกำแพงได้นี่ ใช่ไหมต้องไปหาในจิกที่พี่เขาปะ อันนี้เป็น โซนของเล่นใช่ไหม นี่บรรยากาศดีมากเลยเห็นสระว่ายน้ำด้วย โอ้โหนอนกองตุ๊กตาเลย ดีไหมครับ โอ้รักตัวไหนบ้างครับรักตัวไหนบ้าง รักทุกตัวเลย
เป็น afternoon tea นะคะ
อ๋อใช่ ขอดูหน่อยขอดู
ตอนนี้เราอยู่ในลิฟต์นะคะ ลิฟต์แก้วด้วย โอ้วิวสวยเลย
ขึ้น
ลงไปแล้วนะ นี่นะคะห้องของเรา1517อุ้ยพัดระวังนะลูก เข้ามาก็มี bathtub เลยอะมีเด็กกระโดดเข้าไปใน bathtub ก่อนเพื่อนเลย ขอบคุณมากค่ะ แล้วก็อันนี้เป็นห้อง twin นะ เป็นของม่ากับกง อันนี้นะคะ มีเตียงใหญ่2เตียงพัดไปเปิดห้องนู้น มาออกไปที่เปลแล้ว แล้วก็ มีห้อง connect กันนะคะ เดี๋ยวป๊าป๊าจะเปิดประตูฝั่งนี้ แล้วก็เปิดมาแล้
ปิกาบู
ว ฮัลโหล
request ได้เหรอ
โอ้โห น่ารักจังเลย request มาเป็น anniversary นะคะ เพิ่ง request ตอนที่มาเช็คอินเลย
ตอนเช็คอิน
แต่แม่บ้านน่ารักมาก จัดไว้ให้มีหงส์2ตัว มีเค้กด้วย ไหน เค้กเป็น anniversary นะคะ ไม่ได้จุดเทียนหรอก แต่ว่าปักไว้ให้ โอ้ ระวังตก ระวังตก
ครับ
เปิดดีๆ ได้ค่ะ
ปุ่มเปิดน้ำครับ
โอเค อันนี้เป็น 1516 นะคะ connect กัน เด็กชอบอ่างใช่ไหม และอันนี้เป็นห้องเตียงคิง โอ้ ห้องน้ำนะคะ แบ่งเป็น ส่วนนี้ มีสายฉีดนะคะ อันนี้ห้องรีโนเวทแล้วนะ แล้วก็ โอ๊ย อ๋อ เปิดเข้าไปข้างใน เป็น shower นะคะ amenity วางไว้ให้ในห้องน้ำเลย4ขวดเลย หลังจากที่พะรุงพะรายแล้วนะคะมามีก็ เปิดน้ำทำฟองเอง แล้วก็เอาที่เขาประดับบนเตียงมาโรยอ่างเองโอ้ย น่ารักมากเลย เราไปดูระเบียงกันบ้างนะคะ มีที่นั่งชิลๆ มีชิงช้า แล้วก็ดู วิวอุ้ยมุมสูงสวยมากเลย สระว่ายน้ำที่ไหนเนาะ ก็บีชนะคะ แล้วก็เห็น ไฮฮาร่าด้วย เห็นบ้านเราหรือเปล่า บ้านเราอยู่ในเมืองใกล้ๆนี่เอง ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่สระแล้ว
พัดลอยได้เลย
อุ้ยพัดลอยได้แล้วเก่งจังเลย
หนึ่งสองสามพัดไปเลย
ไม่ได้ ไม่ได้ไม่
ดูเจ๊ดิดูเจ๊
สระว่ายน้ำโอเคนะเนี่ย กว้างดีใช่ไหมคะ ร่มด้วย ตรงนู้นก็จะร้อนๆหน่อยนะ ตอนนี้บ่าย 3กว่าๆแล้ว
อย่าลาก
สนุกไหมคะ
สนุก
กี่รอบแล้วคะเนี่ย
สองสามรอบ
มันมากเลยใช่ไหม
สี่รอบ
น้องอ่ะ
น้องเล่นไหม
ไม่เล่น
น้องไม่ไหว
สระที่นี่ดีไหม
ดี
สระที่นี่ดีใช่ไหม มีสไลด์1อันตรงนี้ลึกแค่ 90 เซน
ใช่
แต่ว่าตรงข้างนอกก็ลึกอยู่นะ
ข้างๆนี่เมตรห้าสิบ เมตรห้าสิบ
โอเค
มีเมตร20เมตร50มีสระเด็กมีสระเด็กด้วยนะอีกสองสระ
อ๋อ มีสระเด็ก2สระเลย โอเค ไป
ชอบตรงนี้
เจ๊ชอบตรงนี้เหรอคะ เล่นอีกไหมอ่ะ
ตรงนี้มีสไลเดอร์ชอบมามี
ขา
ไปเล่นสไลเดอร์ด้วยสิไม่แรงนะ
หรอมามีขึ้นได้เหรอ
ไม่รู้
ไม่รู้ ไป let's go ไปกันเลย
ได้นะ โอเค let's go ไปกันเลย
โอ้ยน้องกันอยู่สนุกมากว่ะ
One two three go
เอ้ย
เอา one two three
ไม่ลอยอ่ะ
ไม่ลอยอ่ะเตี้ยไปเหรอ เตี้ยไปอ่ะเตี้ยไปไหม
ก็อีกหน่อยนึงอีกทีนึง
อ่ะอีกทีนึง อาจจะได้เพิ่งกินได้เพิ่งกินไม่ one two three เอามาเอามา เอามา เดี๋ยวเจ๊บ้างเจ๊บ้าง one two three
อันนี้คืออะไร อันนี้คืออะไร จากุชี่เหรอ
ดิ
โอเค สนุกไหม แช่กันสบายเลยอ่ะ อ่ะไป
ก็ ยังเช้าอยู่นะ
ได้อยู่นะ มากับกงแช่กันสบาย เอ้ยมากับป๊าป๊าแช่กันสบายเลยอ่ะสัญญาไม่เข้าไปเหรอคะ
โอ้ทำไม่กลัวแล้วเหรอ ดู
สนุกมากเลย เล่นน้ำที่นี่ลมด้วยนะ
นะไม่กลัวแล้ว
เราไม่ร้อนเลยดีอ่ะ ชอบมาก
ตอนนี้ก็เย็นแล้วนะ
นี่4 โมงเย็นแต่4 โมงเย็นที่มาริออตยังร้อนอยู่เลย เพราะว่าทางนู้นมันกลางแจ้งมันโล่งกว่า
โล่ง
ที่นี่มันจะมีตึกบังอยู่นะคะ เล่นน้ำเสร็จแล้วนะคะ ได้เวลามา evening cocktail แล้ว เดี๋ยวดูซิว่าข้างในมีอะไร อาหารเย็นวันนี้มีอะไรมั่งคะ
ไก่ทอด
บอกหน่อยสิ
หมูสะเต๊ะ
มีข้าวผัดใช่ไหมมีสลัด มียำหลายอันเลยนะ มีลาบหมู สลัดทูน่าก็ ยำอะไรเนี่ยตำข้าวโพด หมูสะเต๊ะแล้วก็ไก่ ยังมีผลไม้แล้วก็ ขนมปังด้วยนะคะ ขอไปกิน อาหารเย็นก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้ามาดูกันว่ามีอะไรกินบ้าง สำหรับเครื่องดื่มก็สามารถสั่งได้นะคะ ตอนนี้มีแค่ม็อกเทลนะคะ ยังไม่มี เครื่องดื่มแอลกอฮอล์ก็จะมีส้มโซดา แอปเปิลโซดา สับปะรดโซดา โคคาโคล่า แล้วก็น้ำอื่นๆอีก น่ากินทีเดียวเนาะ
เรารอกินข้าวเช้าใช่ไหมคนเยอะเราก็เลยเดินมาเล่นที่ชายหาดกัน ร้อนมาก ใช่ไหม คนลงมากันแต่เช้าเลย อะไรที่กอจีที่กอจี โอเคขอบคุณครับขอบคุณครับโอเคไว้เจอกันหน่อยครับขอบคุณครับ เด็กน้อยได้ขนมด้วยอ่ะวันนี้เราจะกลับกันแล้วอย่าลืม
กดติดตามด้วยนะคะ
สนุกไหมอะทริปนี้สนุกไหม
สนุกไหมที่นี่สนุกไหม
สนุก
ดีไหมชอบอะไรที่สุด
ชอบอะไรบ้าง
ชอบคิดถามที่สุด
ชอบ Kids Club ที่สุดที่นี่
สระว่ายน้ำชอบไหม ชอบสไลด์อ่ะ
ชอบสไลเดอร์เปล่า ชอบสไลเดอร์
แต่หาดไม่ได้ลงเลยหาดสวยไหม่
ใช
หาดสวยเล่นทรายได้
หาดสวยเล่นทรายได้ก็เป็นหน้าหาดหัวหินเลยก็ที่นี่เขาก็ขึ้นชื่อเรื่องเล่นทรายอยู่แล้วแต่ว่าลูกเราไม่ได้ลง
เออ
แต่ว่า Kids Club โอเคเลยมีสไลเดอร์อันใหญ่ โอเคอ่ะบ๊ายบาย
บ๊ายบายอย่าลืม
กดติดตามด้วยนะคะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย